สวัสดีครับผมนายสุชาติสถาบดีนะครับจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านชาสมุนไพรตำบลหน้าถ้ำนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับตัวผลิตภัณฑ์สินค้านะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านชาสมุนไพรที่เราผลิตภัณฑ์นะครับ จากชุมชนสู่ชุมชนแล้วก็ ผลผลิตเนี่ยสู่ชุมชนนะครับวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์สินค้าของเรานะครับได้แก่ชาเห็ดหลินจือออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผลิตจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านชาสมุนไพรตำบลหน้าถ้ำนะครับนะครับเราจะนำก้อนเชื้อนะครับ ที่ได้จากเครือข่ายนะครับมาทำการเปิดดอกนะครับโดยใช้เวลาสามเดือนนะครับโดยควบคุมในเรื่องของอุณหภูมินะครับแล้วก็บรรยากาศที่เหมาะสมของตำบลหน้าถ้ำนะครับจึงเหมาะสมให้เห็ดหลินจือของเรานะครับเป็นที่หนึ่งของชุมชนนะครับแล้วก็เป็นที่หนึ่งของผลิตภัณฑ์ตำบลหน้าถ้ำนะครับ อะไรคือตัวการันตีในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจากหน่วยงานนะครับสสวนะครับที่เข้ามาในการพัฒนานะครับจนชาเห็ดหลินจือของเราเนี่ยขึ้นชื่อนะครับแล้วก็หน่วยงานของนะครับสถาบันราชภัฏจังหวัดยะลานะครับได้เอาชาเห็ดหลินของเรานะครับไปทดสอบเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็มาตรฐานคุณภาพตัว คิว นะครับจนออกมาเป็นมาตรฐานตัวสินค้านะครับแล้วก็เราได้ผ่านถึงกระบวนการในการทำเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับออกมาเป็นนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านชาสมุนไพรที่เราผลิตสินค้าคุณภาพจากใจเราถึงมือคุณนะครับแล้วก็วันนี้นะครับวิสาหกิจชุมชนบ้านชายังสร้างกลุ่มเครือข่ายนะครับส่งผลต่อกลุ่มผู้เปราะบางในชุมชนนะครับก็พื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยผ่านทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในการ ผลิตสินค้าคุณภาพแล้วก็เชื่อมโยงในเรื่องของการตลาดนะครับร่วมกับถึงการพัฒนานะครับกลุ่มต่างๆเนี่ยให้ได้รับมาตรฐานแล้วก็คุณภาพเช่นเดียวกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและหวังว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะเชื่อมต่อลักษณะของศูนย์การเรียนรู้นะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างเช่นกอรมนนะครับแล้วก็ลงสู่ชุมชนแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชุมชนในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ